ถ้าคนดูไม่กดติดตามภายในสามวินาทีต่อจากนี้ ผมขอให้เขาไม่รักคุณ <laughs> ครูไม่เชื่อหรอกค่ะ เอ๊ะใครทักมา สมปองเราเลิกกันเถอะ
ไม่นะสมพ
นั่นแหละครับ
งษ์
The Impossible Obby เฮ้ยไม่เอาใหม่เอาใหม่ The Yep The Impossible Obby แบบนี้นะครับเขาลือกันมาว่าแบบนี้เป็นด่านกระโดดที่ผ่านได้ยากมากๆเลยครับผมซึ่งผมไม่เชื่อ <laughs> มันจะไปยากเท่าไหร่ครับผมมาเซียนกระโดดก็ไม่เชื่อผมเหรองั้นไปรับชมกันเลยครับตอนนี้เราไม่อยู่ในตัวเกมแล้วครับผมมันก็เป็นแค่เกมกระโดดธรรมดาแหละมั้งเนี่ยอันนี้ไม่ใช่กระโดดเลยมันมันก็ไม่เชิงแบบ obby ไม่ใช่เชิง parkour อะไรผมผมว่ามันก็ง่ายนะครับเนี่ยไม่เห็นยากอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอ๋อเออเมื่อเมื่อกี้นี้นะครับผมมัน ผมแบบ ผมก็ลองวอร์มมือให้ไงเออ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลยหรอกครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกครับมันเพราะว่ามันง่ายครับเราไปกันต่อนะครับผม แสดงว่าจุดนี้ที่เราพลาดเอ้ยเราไม่ได้พลาดผมที่เราแสดงไว้นะครับก็คือแบบมันต้องทำอย่างนี้เอออ๋อแล้วมันก็จะเฟดหายไปด้วยโอเคเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห เป็นแค่กระโดดเลเซอร์ธรรมดามันจะไปยากอะไร คุณดูสิ ไม่ยากใช่ไหมล่ะใช่ผมก็ว่างั้นโอเคโอ้โหมันจะมีเป็นด่านใช่ไหมอันนี้เราอยู่ pastel red แล้วเราไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชมโอเคครับผมตอนนี้เราก็กระโดดแบบมันก็ง่ายๆนะครับมันก็ซิกแซกซิกแซกเอออู้ก็แค่เดินนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วผมว่ามันง่ายมันก็แค่กระโดดอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะเออ เย่เนี่ยผ่านละมา dark red ละครับผมเราต้องแบบคำนวณระยะทางแหละครับแต่ว่าผมไม่ต้องคำนวณอะไรก็ได้ครับผมโปรอยู่แล้วครับ อะไรเนี่ยต้องทำอะไรวะเดี๋ยวกูจะขึ้นยังไงวะ เนี่ยหรอ ง่ายๆครับท่านผู้ชมไม่เห็นยากเลยเลยใครเรียกว่า impossible ครับไม่มีจริงมันเป็นไปได้ครับถ้าเราพยายามโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยก็แค่แท่งแดงๆครับผมผ่านไปได้ง่ายมากเลยอะท่านผู้ชมโอเคก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม กูตกได้ไงเนี่ยคือเอาจริงนะครับถ้าเรามีสติเยอะๆนะครับแบบนั่งสมาธิทุกวันแล้วก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่นั่งไง เออ เฮียมันตกได้ไงเนี่ยคีย์บอร์ดไม่ดีครับคีย์บอร์ดไม่ดีคีย์บอร์ดไม่ดีเนี่ยคีย์บอร์ดไม่ดี กูตกได้ไง กูตกได้ไง คือผมก็แบบ แสดงให้ทุกคนรู้ไงว่าตอนแรกก่อนว่าแบบคือแบบอุ๊ยเราไม่เก่งนะเราไม่เก่งนะเราก็จะโชว์ความพยายามนะครับแล้วก็จะต้องต้องขึ้นไปให้ได้เนาะอู้ผ่านมาได้แล้วครับอือหืออันนี้ก็แค่กระโดดผ่านเลเซอร์นี่ท่านผู้ชม
อุ้ยฉันจะกระโดดไปก่อนนะคะ มันก็ง่ายๆนะคะ
ใช่ครับเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ยังพูดเลยว่าง่าย
มันก็ง่ายๆนะคะเนี่ย
อ้าวคุณครับคุณกระโดดต่อสิครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะคะ
ว่าคุณผู้หญิงมันจะไปยากอะไร
ฉันก็อ้า ใช่ค่ะ
เอ๊ะไม่มี save เหรอเชื่อละเชื่อละโอ้ เอ็ม จี เอออือ ไม่เอาไม่เดี๋ยวติดเหลืองไม่เอา ไอ้เหี้ยตกเกือบท่านผู้ชมเราต้องถอยหลังเราต้องถอยหลังเดินแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวามันจะทำให้แบบ balance มันได้ครับอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศพผมไปโดนผมศพผมไปโดนตรง checkpoint อ่ะเนี่ยมันเป็นแผนการผมก็ง่ายๆนะนายไม่เห็นยากเลย โอ้ยเย้เย้เย้ กูตกใจนะฮะอันนี้กูตกใจเราก็ต้องอย่าพลาดนะครับผมแต่ผมไม่มีวันพลาดหรอกครับเพราะว่า ผมเก่ง โอ้โหอันนี้มันต้องแบบใช้แบบความตัวเล็กในร่างกายนะครับผมถ้าแขนเราไปโดนเราก็ตายจากที่ผมคำนวณมาแล้วนะครับเออผมคิดว่าเออ เฮียกูไม่น่าคำนวณเลยสัตว์ เออผ่านไปได้แล้วโอ้โหมันก็ง่ายนะครับเราจะ โอ้โห อีกนิดเดียวโอ้โหไอ้เฮียเลยเนี่ยเออปะเออปะเราต้องแบบอย่าไปเหยียบไอ้ตรงที่มันแบบแท่งเล็กๆท่านผู้ชมอย่าไปหลงกล ง่ายๆโอ้โห เฮีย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ย เอ็ม จี ได้แล้วผมผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ Pastel Orange นะครับผม ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ไม่ยากหรอกครับมันง่าย มันง่าย วิวตรงนี้เราต้องแบบใช้พลัง กายภายใน โอ้โอ้ตรงนี้มันมีที่ปีนที่ปีนแบบไม่เห็นร่องหน เปี้ยวมันง่ายนะครับท่านผู้ชม ผมก็กลัวตก เฮี้ยอะไรเนี่ย อีกนิดเดียวก็คือจะปีนได้แล้วใช่ไหม มึงยากได้จะได้ โอ้ไม่นะ โอเคเราต้องไปให้ได้ โอเคโอเคโอเคเรา เรียกสมาธิกลับมาแล้วครับ ตรงนี้ผมจำเทคนิคได้แล้วก็คือต้องแบบ เออต้องยากใจอี้เนาะ เฮียเฮีย กูลืมกดกระโดด อืม
ไปกันค่ะทุกคน เราจะต้องรอดนะคะ
เออมันก็ไม่ยากหรอกครับ คนดูอาจจะสงสัยนะครับว่า พี่เชเนี่ยพูดว่ามันไม่ยากแต่มึงตายมาหลายรอบแล้วนะหรอครับมันก็ไม่ยากนะเอาจริงมันไม่ยากผมแสดงให้ทุกคนดูไง เออเนี่ยแหละเนี่ยก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับแต่ว่ากูว่าไม่ดีแล้วแหละ เออก็ขึ้นไปได้ ง่ายนะครับ ว้าวโอเคโอเคก็ง่ายอยู่เออ เออก็ผ่านมาได้ง่ายนะครับผมมันไม่ยากหรอกท่านผู้ชมโห ตรงนี้ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับท่านผู้ชมเราเราเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วตอนนี้เรามาอยู่ด่านส้ม ส้มแบบไบรท์ส้มอะ โอ้ อะไรเนี่ยว่าด่านนี้ไม่ยากมั้งก็แค่นั้นอะ เราต้องใช้แบบความพยายามซึ่งกูว่ากูพยายามได้แค่นี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยได้เฉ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 ยอะท่านผู้ชม <laughs> เรามาได้ไงวะเนี่ย เพื่อนมันตายแต่มันก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเออ เออ เออ โอเคก็ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ เออ เออ โอ้ ตรงนี้เหมือนมีชะตากรรม โอ้ชะตากรรมพิสดารที่กำลังเฮ้ยเปียบเปียบเปียบอันนี้ตายไหมโดนแล้วตายไหม ผมว่าไม่เออก็รอดนะโอเคโอเคมันไม่ยากครับท่านผู้ชมถ้าเราคิดว่ามันยากมันก็จะยากแต่ถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็ยากครับเชี่ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยแสดงว่าเราต้องไปเราไม่มีเวลาคิดละ เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดนะว่าจะ แดกเราได้แดกเราไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าหลอกเราหลอกกูไม่ได้หรอก แกงกูไม่ได้หรอกนั่นน่ะง่ายๆท่านผู้ชมไปกันต่อครับ ไปต่อไปต่อ ยากอยู่นะอุ้ยตรงนี้มันเฟดหายไปด้วยเชื่อละเชื่อละโอ้ย เอ้ยเนี่ย F เฮ้ยผมเห็นเหมือนเป็นคำว่า F อะครับท่านผู้ชม ผมนึกถึงใครสักคนอะแต่ผมลืมละเขาชื่ออะไรนะ ไม่รู้อะลืมชื่อละ เราก็ต้องกระโดดออกอย่างงี้ใช่ไหมเราจะทำเป็นแบบ เอออย่างเงี้ยประมาณเออ สมันไกลห่างกัน เอออย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย อึบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องทำให้ได้ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราแบบวางคอนเซปต์ไว้แล้ว ท่านผู้ชมครับถ้าผมออกเกมนี้มันจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมไม่ออกหรอกเพราะผมไม่ยอมแพ้ อุ้ยเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วงั้นเรารอเชียร์เพื่อนก่อนเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกำลังมาแล้วครับผมกำลังมาครับผมเก่ง โอ้โห โคตรเป็นกำลังใจให้ผมเลย เฮ้ยผ่านมาได้ยังไงวะ โอ้โหแล้วกูก็ต้องเฮ้ยเชี่ยนี่มันก็หายนี่ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย วิตอนนี้คุณผู้หญิงเขาก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วครับดังนั้นเราจะไปเป็นกำลังใจให้กับเขาดีกว่าครับ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ มันง่ายๆจิบๆค่ะ
โอ้โห โอ้โหกูก็ตาย อะไรอะไรของมึง มองเหล่ใช่ไหม มีใครเล่นได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โหคุณคนนี้เขาเล่นได้ด้วยนะเนี่ยโหแต่ตายกี่รอบวะเนี่ย พันสามร้อยยี่สิบเจ็ดรอบโอ้โห โอเคโอเคเรา เรามีกำลังใจอยู่ครับท่านผู้ชมเราจะรอดไปให้ได้ เอ้ยรอดรอดได้รอดได้ เออแต่มันเฟดหายวะ มาไอ้เหี้ย โอ้ยมันจะผ่านแล้วอ่ะ ง่ายง่ายดีครับท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมที่ผมไม่ได้ไปต่อไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าแบบมันก็ผมว่าแบบเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับผมถ้าแบบผมไปถึงแบบอะไรอะเอ่อด่าน final นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะปาไปสามชั่วโมงนะครับผมดังนั้นก็วันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็รู้นะครับเราก็เดี๋ยวเราก็สามารถประเมินได้ครับว่าเราเก่งมากเลยครับก็ผ่านมาได้ไกลอยู่นะครับก็โอ้โหด่านทั้งหมดก็ผมว่าไม่ยากครับถ้าเราแบบมีความพยายามครับเดี๋ยวนั้นมันมี achievement ที่บอกว่าคนเก่งแบบ achievement ที่อวดคนเก่งแบบนึงนะครับเราอืมเนี่ยเขา winner มาดูกันครับว่าเขาได้กี่คนโอ้โหเฮียมีคนเคยชนะมาแล้วนะครับสามคนนะครับผมแล้วคนเล่นโห visit กันสามสิบหกล้านนะครับสามสิบหกล้านคน visit สามสิบหกล้านคนแต่ชนะสามคนเนี่ยผมมันไม่ธรรมดานะครับงั้นเอาเป็นว่าผมก็ขอจบเพียงคลิปคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย